สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งสินค้าเข้าใหม่อีกแล้วจ้าก็สิเป็นรุ่น เอ็ม หกสอง เนาะที่เห็นอยู่นี่สิมีสองคันค่ะพี่น้องสวยงามซะเหลือเกินถ่ายไปแล้วรอบนึงนะคะถ่ายไปแล้วรุ่น M รอบนึงแต่ว่ามาเห็นอีกงามอีกค่ะพี่น้องก็เลยอดใจบ่ได้ก็สิถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบกัน ระหว่างคันเจ็ดร้อยชั่วโมงกับสามร้อยชั่วโมงเนาะค่ะคันนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่เป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นรถปีหกห้าเนาะอ่าสภาพเครื่องยนต์สภาพเบาะนั่งเนาะค่ะดีทุกจุดเลยเป็นสีเดิมๆทุกจุดเลยนะคะยางหน้ายางหลังเฮาก็ยังงามๆอยู่ค่ะใช้งานได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าเรื่องยางเดี๋ยวได้ทหารมาทางนี้มันคือย้อนแสงเดี๋ยวเราจะแจ้งราคากันนะคะแจ้งราคากันก่อนคันนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งหกห้าเนาะค่ะเนาะหมายเลขที่หนึ่งหกห้านะคะคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะคะคันนี้ชั่วโมงเจ็ดร้อยนะคะชั่วโมงใช้งานเจ็ดร้อยนะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะหรือว่า สองพันยี่สิบสาม นะคะผู้ใดสนใจคันนี้ค่ะราคากับเบาๆสภาพเดิมๆราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทดาวเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะสภาพใบมีดค่ะสีกับออกว่าท่านเดเบิร์ดเล็บใบมีดเหลือเยอะมากๆนะคะเล็บใบมีดเหลือเยอะมากๆนะคะแล้วก็ยางหน้าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะยางหลังอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะเป็นยางยี่ห้อดีเลยนะคะมาตรงจากโรงงานเลยนะคะอ่าหมายเลขที่หนึ่งหกห้านะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันนะคะไปติดอะไรไว้เออเลขไมล์นะคะเจ็ดร้อยชั่วโมงนะคะลูกค้าอาจจะเห็นชัดแน่บ่ชัดแน่ก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขไมล์เจ็ดร้อยชั่วโมงนะคะลูกค้าสภาพเบาะนั่งไม่มีขาดนะคะเราเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้าไม่มีรั่วซึมนะคะอุปกรณ์เท่ากับจะมีสองอย่างค่ะต่อพ่วงเป็นอ่าเลือกเป็นผานก็ได้นะคะผานพวนผานบุกเบิกนะคะอ่าหรือว่าจีเลือกเป็นลอตเตอรี่อย่างสิก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าต้องบวกเพิ่มอีกนิดนึงนะคะคันนี้เนาะค่ะเนาะแจ้งราคาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทดาวเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ามาดูคันนี้กันค่ะคันนี้หมายเลขที่หนึ่งหกสามนะคะคันนี้หมายเลขหนึ่งหกสามนะคะคันนี้ก็สวยเหมือนกันพี่น้องอ่าคันนี้นะคะ เอ็ม หกสอง เหมือนกันนะคะปานรถแฝดค่ะพี่น้องคันนี้แปดร้อยชั่วโมงปานรถแฝดจ้าเล็บใบมีดเหลือเยอะนะคะยางหน้านะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังนะคะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคันนี้แปดร้อยชั่วโมงนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้กันบ้างนะคะ พี่น้องเบิ่งค่ะมันงามดีๆจ้ะ สวยงามมากนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงก็ยังอยู่สวยอยู่ครบนะคะ เอ็ม หกสิบสอง เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวน้องเปิดกุญแจให้เบิ่ง คันนี้นะคะเลขไมล์แปดร้อยหกสิบชั่วโมงนะคะแปดร้อยหกสิบชั่วโมงค่ะ ราคาเท่ากันเนาะค่ะเนาะเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดาวที่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกันนะคะ คันนี้หมายเลขที่ หกสิบสาม นะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ต่อพ่วงก็คือกันเลยค่ะ อยากได้ตัวไหนเลือกเลยนะคะ ผู้ใดที่อ่าเขามาเนาะค่ะเนาะเขามาเบิ่งแล้วแล้วก็ ทักแชทเข้าไปแจ้งหมายเลขได้เลย หนึ่งหกสาม หนึ่งหกห้า นะคะ จะมีสองคันคู่กันนะคะ คือรถแฝดนี่นะคะพี่น้องสวยมากนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ ไม่มีที่ติเลย ใครอยากได้ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรข้างล่างนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด นะคะ ลูกค้าแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สินค้าจริงจอดอยู่ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นเท่านั้นนะคะ หรือว่าไม่รู้จักพิกัดร้านนะคะ สองศูนย์สี่ หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตำบลบ้านเป็ดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะขอจบคลิปไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคันต่อไปว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ